วันนี้ผมและพี่ทูมาเดทกันในวันครบรอบของเรา แล้วเมื่อกี้ก็คือคลิป Anniversary ที่พี่ทูส่งมาให้แต่เช้า ทำผมเอายิ้มแก้มฉีก แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็อยากได้ของขวัญวันครบรอบอย่างหนึ่งจากพี่ทู ก็ตลอด 3 เดือนมานี้ที่เราคบกัน เรายังไม่เคยมีอะไรลึกซึ้งต่อกันเลย มันคงจะดีนะครับ ถ้าคืนนี้เราสองคนจะเป็นของกันและกัน
Happy Anniversary นะครับน้องโทน เป็นไง ชอบคลิปที่พี่ทำให้ไหม
ชอบครับ
แล้วเป็นอะไรปะเนี่ยทำไมหน้าแดงจัง แดดร้อนเหรอ หรือว่าไม่สบาย
เปล่า
ไปหาหมอไหม
เปล่าพี่ ไม่ได้เป็นไร ไปเที่ยวกัน
เอ้า โอ้โห ทิ้งพี่เลยนะ
จะไม่พูดว่ารักให้รู้สึกดี แต่จะทำตัวดีให้รู้สึกรัก จะนานไม่นานไม่รู้วันนี้ยังมีกันอยู่ จะดูแลเธอให้ดี จะไม่พูดว่ารักให้เราฟังทุกวัน มันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด แต่ต่อจากนี้ความรักจะอยู่ไปแสนนาน แค่มีเธอและมีฉัน
ที่นี่อากาศดีๆเนาะ โทนว่าไหม
<sighs> มากๆอ่ะ ถ้ากลางคืนนะ มันต้องอากาศดีกว่านี้แน่เลย
งั้นไว้วันหลังพี่พาโทนมาใหม่ โอเคปะ โอเคไหม
ไม่ พี่ทูนอนนี่กัน
นอนนี่เหรอ
อืม
ไม่เอาอ่ะ พี่ไม่ได้เอาอะไรมาเลยมีแค่กระเป๋าใบเดียวจะนอนได้ไงไม่เอาวันหลัง
ไม่ต้องพูดมาก โทนเตรียมมา
และโทนไปเตรียมมาตอนไหน ไปเตรียมมาตอนไหนครับ
ก็เออ ก็โทนเป็นคนแบบนี้แบบค่ำไหนนอนนั่นไงก็ เออเนี่ยมันเดี๋ยวก็ค่ำแล้วอ่ะอันตรายเนี่ยเรือเดี๋ยวก็ไม่มีแล้ว
หยุด ไม่ต้องพูดแล้ว รู้แหละว่าอยากนอนที่เนี่ย นอนก็ได้
จริงนะ
จริง
ก็ไปสิ
ไปไหนอะ
ไปหาที่พักไงไป
อาบน้ำแล้วนะครับน้องโทน มองอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ตัว อืม อืม อืม
หาอะไรอ่ะน้องโทน
เออ หา หา หาผ้าเช็ดหัว
ผ้าเช็ดหัว
เออ
นี่ไง
อ๋ออยู่นั่นเหรอ
มานี่มาพี่เช็ดให้
เออ
เร็ว
โอเค
มาเร็ว
เช็ดดิ
เช็ดผมหันหน้ามาทำไมอ่ะ
ก็ ถนัดแบบเนี้ย
เออ หันมาแบบเนี้ย เดี๋ยวก็จูบซะเลย
แล้วคิดว่ากลัวเหรอ
ปากดีนะเราอ่ะเร็วรีบเช็ดผมง่วงจะตายแล้วเนี่ยอยากนอน
ใครอยากนอนกันวะ
เป็นไรเปล่าน้องโทน ทำไมไม่นอนอ่ะ
เปล่า นอนไม่หลับอ่ะ ว่าจะไปสูดอากาศนิดหน่อย
คิดเรื่องนี้มันคือเลยดิ พร้อมไหม
อืม พร้อม เอ๊ะ แต่ โทนทำหายอ่ะ
ไม่เป็นไร พี่มี มาไกลขนาดเนี้ย ถอยไม่ได้แล้วนะ
ใครว่าจะถอย
งั้น พี่จะเริ่มแล้วนะ
เอ๊ะเดี๋ยว คือ ว่า โทนจะ ขึ้นดีอ่ะ เนี่ยลืมคิดไปเลย
แอบมองพี่อยู่เหรอครับน้องโทน เอ้า เจ็บไหมน่ะ มานี่มา ลุกแรงขนาดเนี้ย ลืมเรื่องเมื่อคืนไปแล้วเหรอครับ เอ๊ะ หรือว่าพี่ต้องซ้ำนะ
เฮ้ยพอเลยพี่ ไปเลย โอ้
อะไรเนี่ย ไหนเมื่อคืนบอกมีคนไม่อยากนอนไง พี่เปล่าเริ่มนะ ฮะ
ไปเลย
โอ้ย
พี่ฟ้า
โอ้ยอะไรเนี่ย
คงไม่ต้องบอกแล้วนะครับ
มานี่เลย มานี่อย่ามายุ่งมานี่
ว่าเราสองคนลึกซึ้งกันแค่ไหน
มานี่
เอาเป็นว่า ผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับ
นับจากวันนั้นที่สองเราได้พบกัน ชีวิตฉันก็เปลี่ยนไป นับจากวันนั้นที่สายตาเราต้องกัน หัวใจฉันก็หวั่น ไหว และมาวันนี้ที่หัวใจเราใกล้กัน มันสวยงามมากกว่าสิ่ง ไหน แค่อยากจะถามว่าหัวใจของเธอ มีฉันอยู่บ้างไหม จะไม่พูดว่ารักให้รู้สึก ดี แต่จะทำตัวดีให้รู้สึกรัก จะนานไม่นานไม่รู้วันนี้ยังมีกันอยู่ จะดูแลเธอให้ดี